จัดกิจกรรมวันมาฆบูชาวัดเวฬุวันจัดพิธีประกอบเททองหล่อพระพุทธรูปปางพยาบาลภิกษุอาพาธ วันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2568 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่ลานหน้าอาคารเวฬุวันศิลานุปัฏฐากพระครูภาวนาสุทธาจารย์ หลวงปู่สาครเจ้าอาวาสวัดเวฬุวันพร้อมด้วยคณะพระภิกษุสงฆ์ประธานฝ่ายสงฆ์พระพรหมมงคล วชราจารย์ พระอนุชาสมเด็จพระสังฆราชเจ้าอาวาสวัดศรีสุริยวงศาราม วรวิหารจังหวัดราชบุรี ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 14 15 พระพรหมวชิรสุนทรเจ้าอาวาสวัดสนามพรหมจังหวัดเพชรบุรีที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 14-15 และพระเถระนุเถระทุกรูปพลโท ฐิตฐานสุขศรีหัวหน้าแผนกราชการในพระองค์ 918 นายแพทย์ชลน่านศรีแก้วอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข นายแพทย์พงศธร พอกเพิ่มดี รองปลัดกระทรวงสาธารณสุข นายสุริยนต์ พัชรครุกานนท์ รองผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติ นายพนมโพแก้ว สส.พรรคเพื่อไทยเขต 5 กาญจนบุรี นายชาคริตตันพิรุณ นายอำเภอทองผาภูมิ พร้อมผู้นำท้องถิ่น คณะศิษยานุศิษย์และประชาชนในพื้นที่เดินทางไปร่วมพิธีเป็นจำนวนมาก โดยมีแพทย์หญิงนวลจันทร์เวชสุวรรณมณี ผู้อำนวยการโรงพยาบาลทองผาภูมิกล่าวขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างยิ่งที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเททองหล่อพระประธาน อาคารเวฬุวันศิลานุปัฏฐากในวันนี้ต่อมาเวลา 13:39 น.พลโท ฐิตฐานสุขศรีหัวหน้าแผนกราชการในพระองค์ 918 ประธานในพิธีประกอบพิธีเททองหล่อพระประธานพระปางพยาบาลภิกษุอาพาธรูปเหมือนหลวงปู่เสากันตะสีโลรูปเหมือนหลวงปู่มั่นภูริทัตโตและรูปเหมือนหลวงปู่สาครธรรมาวุโธหลวงปู่สาครธรรมาวุโธเจ้าอาวาสวัดเวฬุวันกล่าวถึงการที่ดำริการสร้างอาคารเวฬุวันคิลานุปัฏฐากแห่งนี้โดยเริ่มขึ้นเมื่อวันที่ 19 เมษายน 2567 เพื่อใช้เป็นสถานที่อบรมพระภิกษุสงฆ์สามเณรให้เป็นพระคิลานุปัฏฐากที่มีความรู้ในการส่งเสริมสุขภาพพระสงฆ์ในวัด สามารถดูแลเฝ้าไข้ช่วยพยาบาลพระสงฆ์ที่อาพาธได้อย่างถูกต้องตามหลักพระธรรมวินัยและดำริการสร้างกุฏิชีวบาลเพื่อเป็นสถานที่รองรับพระสงฆ์ที่ต้องได้รับการดูแลการอาพาธได้อย่างต่อเนื่องโดยได้ประกอบพิธียกเสาเอกไปในวันศุกร์ที่ 19 เมษายน 2567 ปัจจุบันการก่อสร้างอาคารดังกล่าวมีความคืบหน้าดังนี้ 1. อาคารสนับสนุนบริการดำเนินการเสร็จสมบูรณ์แล้ว 2. และดำริสร้างกุฏิชีวาภิบาลเพื่อเป็นสถานที่รองรับพระสงฆ์ที่ต้องได้รับการดูแลการอาพาธได้อย่างต่อเนื่องโดยได้ประกอบพิธียกเสาเอกไปในวันศุกร์ที่ 19 เมษายน 2567 ปัจจุบันการก่อสร้างอาคารดังกล่าวมีความคืบหน้าดังนี้ 1. อาคารสนับสนุนบริการดำเนินการเสร็จสมบูรณ์แล้ว 2. กุฏิชีวาภิบาล ด้านโครงการสร้างดำเนินเสร็จสิ้นสมบูรณ์ ด้านสถาปัตยกรรมอยู่ระหว่างดำเนินการได้ประมาณ 70% 3. อาคารเวฬุวันคิลานุปัฏฐากด้านโครงสร้างอยู่ระหว่างดำเนินการได้ประมาณ 60% และหากอาคารทั้งหมดเสร็จสิ้นแล้วจะสามารถดูแลพระภิกษุที่อาพาธได้เป็นจำนวนมาก รวมถึงลดค่าใช้จ่ายลงไปได้อีกมากเช่นกัน ซึ่งพระภิกษุสงฆ์ที่ป่วยอาพาธด้วยโรคร้ายจะใช้เงินค่ารักษาต่อรายที่ผ่านมาสูงมาก ดังนั้นหากอาคารแห่งนี้เสร็จสิ้นการดูแลรักษาพระสงฆ์ที่ป่วยอาพาธก็จะสามารถลดค่าใช้จ่ายลงไปได้มาก หลวงปู่สาครกล่าวต่ออีกว่าในการประกอบพิธีเททองครั้งนี้ก็จะมีรูปเหมือนหลวงปู่เสา กันตสีโลเพื่อประดิษฐานณวัดป่าสุมโน จังหวัดกาญจนบุรี รูปเหมือนหลวงปู่มั่นภูริทัตโตเพื่อประดิษฐานณวัดป่าสุมโน จังหวัดกาญจนบุรี และรูปเหมือนหลวงปู่สาครธรรมาวุโธเพื่อประดิษฐานณอาคารเวฬุวันคิลานุปัฏฐากแห่งนี้ และณวัดป่ามณีการจังหวัดนนทบุรี
อดีตรัฐมนตรีไปดูโครงการที่อาจารย์ทำ เดือนนั้นตกเป็นล้าน อาจารย์เคยเอาพระวัดป่าอุดมสมพรมารักษาองค์ ใช้ยาต้านมะเร็ง เข็มละ300,000 กว่าบาท ท่านได้ไปได้9 เข็ม สู้ไม่ไหว สอบก็ได้ถอยออกมาเอาเข็มละ30,000 30,000โอ้ยมันจะไปอยู่อะไรถึงขนาดเข็มละ300,000มันยังไม่สนใจ พอภายหลังมาก็มรณภาพเป็นพระวัดป่าอุดมสมพร ฉะนั้นถึงว่าการดูแลพระเณร ก็ ปีนี้ได้ส่งพระวัดเวฬุวันนี่ลงไป2 องค์ แล้วก็วัด พุเตย องค์2 องค์เอาลงไปที่ศรีราช องค์พุเตยนี่ก็ดีขึ้นแล้ว ทั้ง2 องค์ ฉะนั้นถึงว่าการได้ดูแลพระสงฆ์สาครูบาอาจารย์ต่างๆคือเราเสียโอกาสก็คือชาวพุทธเราเองเป็นคนเสียโอกาส อย่างปี 2535 มีพระป่วยอยู่ในทุ่งใหญ่นเรศวร เขาติดต่อมาเมื่อเดือนกันยาของปี 2535 แต่มัน ติดต่อกันไม่ได้เข้าออกไม่ได้ทางรถไม่มี ก็เลยต้องปล่อยกลัวจะติดต่อกันได้ก็เดือนตุลา พอเดือนตุลาแล้วเอามาเข้าโรงพยาบาลเนี่ยมันเป็นระยะสุดท้ายแล้ว ท่านก็มานอนภาพวันที่ 4 เมษาปี 36 ฉะนั้นมันพระเจ้าอยู่หัวด้วย มันก็เป็นโอกาสที่เราได้ดูแลพระสงฆ์ด้วยผู้นำทางศาสนาด้วยก็นับว่าเป็นโอกาสดีสำหรับผู้ที่ มีโอกาสได้สนับสนุน